สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาเดินเล่นในอุโมงค์รถไฟกันดีกว่าค่ะ มันก็จะเป็นทางรถไฟเก่านะคะ ติดถนนนะคะ ติดถนน นี่เราจอดจักรยานทิ้งไว้อีเถาเรานะคะ นี่ค่ะ พอวันหยุดเขาก็จะมาเอ่อเล่นอะไรอะเขาจะเรียกอะไรนะ รถรางรถโยกนี่แหละค่ะ เขาก็จะมาเล่นในนี้กันนะคะ มาตามทางเป็นทางรถไฟเก่าค่ะ รถไฟไม่วิ่งแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นกัน สภาพดูนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ เย็นสบาย วันนี้มาเดินเล่น ดูนะคะ เดินเล่นสนุก ข้างล่างก็จะเป็นหญ้านะคะ เป็นหญ้า ดูนะคะ จะเป็นทาง อันนี้ก็จะเป็นแค่อ่าทางใกล้ๆนะคะ ไม่ไกล แล้วก็มาเดินเล่นได้ ก็ถือว่าก็กว้างอยู่นะคะ ทางรถไฟนี้ดูนะคะ เส้นทางไป โอเคค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางอื่นนี้นะคะ อย่างรถมาแล้วค่ะ ติดถนนนะคะเนี่ย โอเคค่ะ นี่ค่ะ ลงมาเจอดอกไม้กลุ่มหนึ่ง ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ สวยมากเลยค่ะ สี สีม่วง ดูนะคะ สวย เป็นดอกอ่อนเขานะคะ ลักษณะกอเขา ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็จะมาดูเอ็นยืดนะคะ นี่หญ้าเอ็นยืด อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เดี๋ยวเราจะมองหาตัวเมียให้นะคะ เขาจะมีอยู่สองตัวค่ะ นี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ หญ้าเอ็นยืดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ รอให้เขาแก่กว่านี้อีกสักหน่อยค่ะ มีแต่งามๆมากเลยนะคะ อันนี้ตัวผู้นะคะ นี่ค่ะ เต็มทุ่งเลยค่ะ ดูนะคะ ดอกสีม่วงนี้ก็เต็มทุ่งเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาขึ้นเดี่ยวๆนี่คงจะสวยน่าดูเลย สลับกันไป ดูนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ เราเคยถ่ายลงไปแล้วนะคะ เคยถ่ายรูปลงไปให้ดูแล้วในดอกไม้ สวยค่ะ สีเขาสวยมากเลย มีเป็นสีน้ำเงินปนม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของเอ่อ ผักติ้วฝรั่งนะคะอันนี้ ดูนะคะ ดอกผักติ้วฝรั่งที่เราเคยทำวิดีโอลงไปแล้ว นี่ค่ะต้นค่ะ ดูค่ะ ต้น แล้วก็ดอก เบลล่าวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละค่ะ นะคะ ดอกเขาก็สวยอยู่นะคะ ดอกผักติ้วฝรั่ง ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ได้อยู่นะคะเนี่ย สวยมากเลย แล้วก็จะมีสีเหลือง ดอกสีเหลืองอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกพันธุ์อะไรนะคะ ก็ กลายเป็นโหมดกลางคืนไม่ได้ไงเนี่ย นะคะก็ทำใหม่ก่อน โอเคค่ะ ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกแก่ของหญ้าฟันสิงโตนะคะ นี่ค่ะ ไป ดูนะคะ ดอกแก่เขาเต็มทุ่งเลยค่ะ สีขาวเต็มเลย ดูสิคะ ชัดไม่เอ่ย นี่ค่ะ สีขาวเต็มเลย ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกหญ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เราไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สีสวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ สีสวยจริงๆ สวยมาก นี่จะเป็นดอกตูมเขานะคะ ดูนะคะ ดอกตูมอ้วนมากเลยค่ะ ตุ๊กปุ๊กเลยเนี่ย ดูนะคะ ใหญ่ไปหรือเปล่าเอ่ย โอเค นี่ค่ะ ดอกตูมเขา นี่ก็จะเป็นดอกหญ้าอีกชนิดหนึ่ง ไม่รู้เป็นดอกหญ้าพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้สีสวยมากเลยค่ะ ดอกหญ้าเอ่อ ดอกผักติ้วนะคะ ผักติ้วฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นสีขาวดอกขาวเขา ดูนะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ยังไม่แก่ค่ะ นี่จะเป็นดอกอ่า ดอกหญ้าเอ็นยืดนะคะ ดูดอกเขา นี่จะเป็น จะเป็นดอกของตัวผู้ค่ะ ดูเลยค่ะ นี่ นี่จะเป็นดอกของหญ้าอ่ะ ตัวเมื่อกี้นี้นะคะที่เราถ่ายไป ตัวที่เราไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร ชัดไหมเอ่ย ลมพัด โอเคค่ะ ที่นี่มีทั้งดอกไม้และดอกหญ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ กลุ่มนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆเลย ดอกกำลังบานเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มาเจอหอยทากอีกหนึ่งตัว <laughs> ดูนะคะ นี่เราเจอดอกไม้ ดอกหญ้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ก็สวยนะคะเนี่ย ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง กลุ่มนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้เรามาใน ทานน้ำนะคะ นี่จะเป็นทางเออ จะเป็นสะพานข้าม เข้าบ้านเรานะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว มาดูน้ำใสไหลเย็นกันค่ะ นี่เป็นดอกสีเหลืองอีกพันหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น พันไหน นะคะ สีเขา นี่คือดอกตูมเขานะคะ ดูค่ะ ทานน้ำ น้ำไหล เย็นมากเลยค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยล่ะค่ะ ดูนะคะ อืม ทางนู้นก็สวย อุ๊ย มีเป็ดด้วย ดูค่ะ น้ำไหล ทาง เราเพิ่งจะลงมาครั้งแรกนะคะ เนี่ยทางนี้ ดูนะคะ เมื่อกี้มีเป็ดตัวหนึ่งค่ะ เป็ดหัวเขียว ไปซะแล้วตกใจคน ดูนะคะ มีทรายไหม เบลล่าได้เล่นทรายอีกแล้วค่ะ มาดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ วินี่ดอกอะไรเนี่ย ดูสิคะ เหมือนเราจะเคยเห็นในเอ่อ ในหนังสือเลยนะคะนะ ในหนังสือน่าจะเป็นสีชมพู อันนี้เป็นสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ ขอถ่ายรูปไปดูในหนังสือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงชื่อให้ดูนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ พยายามจะทำกล้องช้าๆค่ะ จะได้ไม่ตาลาย <laughs> นี่ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สภาพ ธารน้ำที่เราเคยพาไปถ่ายต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ที่เราไปข้างบนนู้นนะคะ อันนี้น้ำเขาจะไหลมาเรื่อยๆ ไหลยาวไปเอื่อยๆเอื่อยๆเลยค่ะ ดูนะคะ ดูทาง ดูค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย